โอเค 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 เรา เราได้แหล่งสีธรรมชาติมาแล้ว ขุดกันต่อไปนะ อย่าได้บ่น โอ้ โอเค มันก็ดูเรียบร้อยขึ้นมากเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำดอกันเลย อ่า ดอ เอามาทำไมสามบาน เอามาเป็นประ- ประตูทางเข้ากับประตูทางออกเงี้ยเหรอ ประตูหลังบ้าน เออ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องกระโดดเข้าบ้าน อ่า <laughs> ประตูหลังบ้านเราไว้ตรงไหนดี เราไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อึ๊บ ไป ฮะ ไม่ เรา เราอยากได้แบบที่มันลงไปข้างล่างนะ อ่ะ เป็น เออ เป็นประตูทางออกที่แบบใต้ดิน ใต้ดินนิดนึง เอ้ย เอาขวานไปทุบหินได้ไง คือ ทำไมเราต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยเนี่ย เออ นั่นดิ ฮึบ อ่า เออ ดู ดูเจ๋งดีเนาะ ดูแปลกแหวกแนวมาก เออ แล้วทำไมเราไม่ทำให้มันดีๆ หรือว่าเราจะทำไว้ เออ เออ เราทำบันได อ่า อึ๊บ โอเค ตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ อ่าน แล้วเสร็จแล้วก็ติดหัว ขยับ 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 อ่า ชั้นใต้ดินเป็นห้องนอนด้วยแล้วกันเนาะ เออ แล้วชั้นบนไว้ทำอะไร อ่าฮะ เดี๋ยวจะขุดเข้าไปลึกๆนิดนึงเนาะ อ่า ตรงนี้พื้นสองอันนี้เหมาะกับการเป็นที่นอนมาก เอาไปเลย เย่ อ่ะ มืดอีกแล้วนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรารีบเร่งก่อสร้างบ้านให้เสร็จแล้วกัน นะ ไปเลยจัดไป